สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้ว EP 3 เนาะใครดูบ้างเนี่ย มีใครบ้างแต่ว่า anyhow ก็คือ อะไรนะ ถ้าเป็นบล็อกเกอร์ดังเขาก็ต้องบอกว่าจากที่หลาย ๆ ท่านถามมา แต่จริง ๆ แล้วก็คือแค่อยากเล่าเนาะส่วนใหญ่ที่เราเคยเล่าให้ฟังก็คือถ้าจะผมหยิกเนี่ยไดร์เป่าผมต้องมี diffuser คือมีไอตัวนี้เนาะที่แบบช่วยกระจายความร้อนให้ผมมันไม่ฟูฟุ้งจะได้เป่าง่ายๆแต่ว่าแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกบ้านมี diffuser เราก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบต้องลงทุนต้องไปหาซื้อ เลยมีเทคนิคมาฝากว่าถ้าไม่มีล่ะเราจะเป่ายังไง จริง ๆ เทคนิคนี้เนี่ยก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเนาะอาจจะแบบไม่ได้ถูกใจทุกคน แต่ว่าเป็นเทคนิคที่เราเดินทางค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็แทบแบบโรงแรมส่วนใหญ่อะค่ะ มันไม่มี diffuser ให้ หรือว่าเวลาเราไปออกกำลังกายตามยิมต่างๆ เขาก็มีไดร์เป่าผมให้ แต่เขาก็ไม่ได้มี diffuser ให้ทุกที่ใช่ปะเราก็เลยต้องแบบ เฮ้ยอาบน้ำเสร็จอะต้องออกไปประชุมต่ออะแล้วเราต้องทำยังไง หรือว่าไปเมืองนอกอะเราต้องออกไปกินข้าวแล้วอะเราไม่แบบมันไม่มีทางเลือกใช่ปะเราก็เลยเจอเทคนิคนี้ที่จะเอามาแชร์กันว่า ถ้าผมเป็นลอนผมหยิกแล้วจะเซ็ตยังไง เป่าผมออกไปแล้วแบบยังดูดีอยู่ได้ลอนยังเป็นลอนอย่างนี้ต้องทำยังไงค่ะ ก็ไปดูกันค่ะ อ่ะก็หลังจากที่เราใส่ product ในผมแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมละที่จะ เป่าผมให้แห้งก็อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็คืออย่างที่บอกไดร์เป่าผมที่ไม่มี diffuser ก็คือไม่มีไอตัวมือที่เชื่อมติดกันนะเนาะก็คนส่วนใหญ่ก็อาจจะมีประมาณนี้แหละ คือไม่ได้ต้องลงทุนซื้อ diffuser เลย แต่ว่าเพียงแค่ว่าขั้นตอนมันก็อาจจะแบบยากขึ้นนิดนึง จริงๆเล่าให้ฟังว่า trick นี้เนี่ย ค้นพบตอนเวลาเดินทางเยอะๆ ตอนเวลาที่ต้องแบบไปต่างประเทศนอนโรงแรมหรือไปในประเทศหรือว่าที่ไหนก็ตามไปนอนบ้านเพื่อนหรือ whatever ที่มันไม่มี diffuser เนาะก็เลยค้นพบว่าเราต้องทำผมยังไง ก็เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูกันว่าทำยังไงค่ะ โอเคก่อนอื่นก็บันสาเหตุที่ต้องบันผมเนี่ยก็คือจะเล่าให้ฟังว่า เพราะว่าถ้าเราปล่อยแล้วเป่าเลยอะมันจะฟูฟุ้งไปหมด เพราะว่าเราไม่มีอีตัวแบบกระจายลมเนาะมันก็จะเป็นแบบเหมือน เนี่ยคือมันก็จะออกมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบฟูเราจัดทรงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราประสบการณ์ตรงเนาะไม่ได้มีใครมาเล่าให้ฟัง <laughs> ก็คือจากการทดลองผิดถูกมาคือ บันผมไว้แล้วก็เป่าแบบนี้ค่ะ ก็จริงๆคร่าวๆก็คือเป่าไปสักพักเป่าผมแบบเนี่ยแหละมัดก้อนๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป่าหนังศีรษะเป่าแบบเปิดเปิดแหวกแหวกเป่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนกว่าเรารู้สึกว่ามันแห้งผมมันแบบเริ่มแห้งเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำขั้นตอนนี้สักพักค่ะ ก็จริงๆปรับลมให้แบบ เขาเรียกอะไร เขาเรียกแรงขึ้นหรืออ่อนลงด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบสมมติถ้าตรงหนังศีรษะเนี้ยค่ะ ก็ไม่ควรจะร้อนเกิน เพราะว่าเดี๋ยวหนังศีรษะจะแบบไหม้ได้เพราะมันร้อน แต่ว่าลมก็ไม่ควรจะแรงเกิน เพราะว่ามันก็จะฟูฟุ้งออกมานะคะ ก็ต้องปรับด้วยนิดนึง ที่ของมันนะคะคือการ ไม่ไปทำลายลอนผมที่แบบไม่ไปยุ่งกับมันให้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็ผมก็จะเห็นว่าพอเราเริ่มดึงๆเงี้ยบันมันก็จะเริ่มอ่อนๆลงเราก็ค่อยๆมาแบบเป่าบันต่อ อ่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือพอมันแห้งแบบระดับหนึ่งละเราก็มาแกะผม ซึ่ง คราวนี้ค่ะก็จะเห็นว่าข้างในอ่ะมันจะยังเปียกอยู่เลยเนาะอันนี้ก็คือที่เราต้องเป่าให้แห้งก็คือถ้าเราเป่าเลยมันก็จะเป็นแบบนี้ ลอนมันก็จะพังเพราะว่ามันก็จะฟูออกมาเลยใช่ไหมเราก็ต้อง เอามือค่ะค่อยๆแบบประคอง ที่ Saiyai ทำก็คือแบบเหมือนแบบเนี่ยเอามือคือแบบ โรไว้อยู่เลยเนาะอย่างเงี้ย แล้วก็ทำงี้ อ่ะก็คือค่อยๆทำไป ทีละด้านแหละ คือคีย์ของเราเลยคือเราต้องใจเย็น วิธีนี้มันก็จะนานกว่าวิธีที่มี diffuser หน่อย แต่ว่าถ้าเราเป่าแบบฟูๆเลยผมมันก็จะฟูมาก โอเค ประมาณหนึ่งเดี๋ยวกัน ก็จริงๆแล้วอะค่ะ คือเวลาเป่าของแซอะจะ เดี๋ยวนะจัดก่อนนิดนึง ก็จะเน้นว่าให้หนังศีรษะแห้งเนาะ คืออันนั้นคือคีย์เรารู้สึกว่าจริงๆอะผมอะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆทยอยแห้ง ถ้าจากที่จับอะมันจะยังแบบ มีความชื้นนิดๆ ซึ่งจริงๆก็คือเป่าต่อได้ แต่แบบไม่ต้อง absolutely แห้ง ถ้าเราไม่ได้มีเวลาเยอะ แต่ถ้ามีเวลาก็เป่าให้แห้งเลยดีกว่า แต่ว่าเน้นที่หนังศีรษะ แล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือคอยเอามือประคอง แล้วก็แบบเก็บน้อง <laughs> จับน้องลอนของเราไว้ จับผมค่อยๆแบบประคอง คือต้องใจเย็นมาก เพราะว่าถ้าเราฟูไปเลยมันก็จะฟูเป็นสิงโตเลยไว้แบบ ถ้ามีโอกาสจะเอารูปมาอวด ก็คือแบบมันจะฟูออกมาลอนมันก็จะพัง แต่ถ้าเราชอบแบบนั้น อย่างบางครั้ง Saiyai ไปงานอะไรเงี้ยที่แบบอยากให้ผมฟูมากๆ เราก็เอามือสางเลย แล้วก็เป่าฟูๆ ก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าถ้าแบบ day to day อยากได้ลุคประมาณนี้ก็คองผมค่อยๆเป่า แล้วก็เน้นศีรษะเน้นจับลอนไว้ก็จะได้ผมลอนประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ